แนะนำวิธีการจับคอร์ด F sharp minor นะครับ F sharp minor ปกติแล้วเขาจะจับแบบเต็มแบบนี้นะฮะ จับแบบเต็มแบบนี้บางคนก็มีปัญหานะฮะในการเจ็บมือบอดบ้างนะครับแล้วก็เลิกฝึกไปก็มีนะครับ เนื่องด้วยสาย4สาย5เนี่ยผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับเพราะเวลาผมเล่นผมจะเล่นโน้ตเบสไปนะฮะ ผมไม่ได้เล่นผมจะเล่นแค่สาย6แล้วก็3 2 1นะครับผมก็จะจับแบบนี้นะครับ โดยเอานิ้วชี้นะครับจับบริเวณสาย6ช่อง2นะครับแล้วก็ ใช้หลักการนิ้วชี้พาดลงมานะครับพาดให้สาย5และสาย4บอร์ด เห็นไหมครับ ถ้ามันดังแต่สาย5ไอ้สายดังแต่สาย6นอกนั้นก็จะกดลงไปปกตินะครับ3 2 1ก็เรียงกันแล้วแต่นิ้วชี้กลาง นางนะครับ นะ เวลาผมเล่นก็จะเล่นสไตล์นี้ครับ เนี่ย หรือ เรื่องมันนี้ก็เป็น G sharp minor นะผมจะเล่นแค่สาย6 3 2 1นะฮะ ก็จะจับแค่นี้นะฮะเป็นฉบับย่อๆนะครับผมก็ไม่ผิดนะฮะเพราะว่าโน้ตมันก็ไม่ได้หลุดออกจากคอร์ดนะครับผมก็ยังเป็น โน้ตของคอร์ด F sharp minor อยู่แค่เราไม่ได้เล่น เสียงของสาย5และ6นะครับ วันนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสวัสดีครับ